สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะ ที่เขามาให้กำลังแรงใจทางช่อง YouTube เจตาพารวยค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางของลุงส่งค่ะลาวพัฒนาเนาะวันนี้เจตาวางแนวทางของซีเซียนดังค่ะ อย่าพลาดชมกัน ซีเซียนดังค่ะ ของลุงส่ง วันที่สองที่ผ่านมาเข้าไป เก้าหนึ่งเนาะค่ะ เลขออกหนึ่งเก้าบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะกันเข้าถือว่าปังเนาะค่ะ นี่จะเป็นวันที่สามสิบค่ะ เป็นสองงวดแล้วค่ะ ของลุงส่ง นี่จะเป็นวันที่ยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบหกค่ะ สองหนึ่งเต็มเต็มตรงตรงสี่งวด ลุงส่งบ่ท่านได้หลุดเนาะค่ะ เอฟ ซี เป็นจังใดพิจารณา ของลุงส่ง ไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ผู้ใดตาม เอฟ ซี เพิ่น ถ้าตาม ถ้าหมานโชคดีก็ดีใจนำกันเนาะชอบเฮาก็จัดเนาะค่ะ มาไปเบิ่งใหม่มาเบิ่งใหม่มื้อนี้ค่ะ มาเบิ่งใหม่มื้อนี้วันที่สี่สองทุ่มครึ่งเนาะ ตามต่อกับลุงส่งค่ะ ลุงส่ง เพิ่นไก่มาบ่หลายหางเด้อค่ะลุงส่งงวดนี้ งวดนี้ให้มาสี่หางค่ะ ลุงส่งลาวพัฒนาวิ่งลูดเนาะ หากับสองค่ะเด่นเพาะทอกัน เลขติดเพิ่นจะมีสองหนึ่งค่ะ สองตัวสี่หางห้าหนึ่งหนึ่งสอง ห้าเก้าสองเก้าค่ะสามตัวสองหาง สี่ห้าเก้า สี่สองเก้าค่ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะใครจะไปต่อกับลุงส่งเนาะ สี่งวดติดค่ะเลขเพิ่นเข้า กะเข้าตัวหนึ่งสองตัวบ่เข้าก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะสี่งวดติดของลุงส่ง นี่งวดที่ห้าค่ะมาไปตามต่อสองทุ่มครึ่งมื้อแลงเนาะ ของลุงส่งกราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับแนวทางของลุงส่งเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ แคปหน้าจอเราจะได้ไปต่อ ดาดาพารวยค่ะ ของดาดาเป็นจังใดสองงวด วันที่สามสิบกับวันที่สองเนาะค่ะ อ่า เข้าไปอยู่วันที่สามสิบเพิ่นก็บ่หลุดเนาะ เพิ่นมาหลุดวันที่สองค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณดาดาพารวยเนาะค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ที่ให้มาทางช่องของเจตาเนาะค่ะ ให้กำลังใจกันคือเก่าค่ะไปไม่ไปต่อสองทุ่มครึ่ง แนวทางใหม่ของดาดาพารวยเนาะค่ะ มาตามกันต่อ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เลขรุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทน หลายๆเสี้ยนเนาะค่ะถ้าหลุดไป จะเป็น แนวทางใหม่ของดาดาพารวยค่ะวิ่งรูดของเพิ่นมีแปดกับเจ็ดเนาะค่ะ แปดกับเจ็ด ให้สองหางคือเก่าค่ะ เพิ่นกลับมาให้พร้อมแปดเจ็ดเจ็ดแปด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนี่เพิ่นบ่กลับให้แล้วแต่เฮาชอบเนาะไปกลับเอาเองเด้อค่ะ <laughs> พิจารณากลับเอาเอง สามสามตัวนี่ให้หางเดียวคือเก่าค่ะหกแปดเจ็ด นี่คือเลข ติดเลขเด่นเพิ่นมาเนาะห้าหกแปดเจ็ดค่ะ พิจารณาเอาเนาะพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเนาะเฮาชอบแบบใดเฮาก็จัดเอา ห้าหกแปดเจ็ด ของเพิ่นเฮา วันที่มื้อแลงนี่ล่ะค่ะไปลุ้นกันเนาะกับดาดาพารวยคนสวยเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับดาดา แคปหน้าจอเนาะ มาต่อกับซองสุวรรณตรงตรงสามหนึ่งค่ะ เอฟ ซี ซองสุวรรณเป็นจังใดเนี่ยค่ะ ดีใจนำผู้ใดมานนี่วันที่สามสิบเพิ่นหลุดไปเนาะ เข้าไปตรงตรงเต็มเต็มล่างสามหนึ่งเนาะค่ะ ซองสุวรรณ ไผใดก็ดีใจนำค่ะ ไผใดก็ดีใจนำ ถ้ายังบ่ได้เฮาก็ไปต่อพี่น้อง ไปมื้อแลงนี่เนาะ ยังบ่ได้ก็ไปใหม่ตัว ไปต่อสองทุ่มครึ่งกับซองสุวรรณเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณหลายๆ ถ้าชอบก็เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์มากดติดตามทางช่องของเจตาเนาะ เจตาพารวยช่องน้อยๆเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เอามาเบิ่งซองสุวรรณใหม่ค่ะ มื้อนี้ใหม่ วันใหม่ แนวทางใหม่เนาะ วิ่งรูดของเพิ่นสี่กับห้าค่ะ เพิ่นเด่นอยู่ที่ห้าเนาะ สองตัวกับสี่หาง สี่เก้า ห้าเก้า สี่ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เบิ้ลก็จะมีสี่สี่กับห้าห้าค่ะ สามตัวสามหาง สี่ห้าเก้า สี่ห้าศูนย์ สี่สี่ห้าค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับซองสุวรรณ สองหางค่ะ เพิ่นเน้นให้มาห้าเก้ากับห้าศูนย์ สามตัวสามสองหางเนาะ สี่ห้าเก้า สี่ห้าศูนย์ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับ ซองสุวรรณเนาะ เอามาไปต่อเป็นของเซียนใดมัน เอาเซียนซุ่มค่ะ เซียนซุ่ม เซียนซุ่มก็เข้าไปบ่หลุดเด้อค่ะ สองงวดเซียนซุ่ม เซียนซุ่มก็ไม่หลุดวันที่สามสิบที่เพิ่นเข้าสองหาเนาะค่ะ ของเซียนซุ่ม แล้วก็วันที่สองเพิ่นก็เข้าตัววิ่งรูดอยู่เข้าไปสามเนาะ ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ ตามต่อค่ะ ชอบก็จัดเตรียมแคปหน้าจอแนวทางใหม่ของเพิ่นเซียนซุ่มเนาะ บ่หลุดสองงวดยังมาอยู่เนาะค่ะ ยังมาอยู่ อ่า เตรียม เตรียมไปต่อค่ะ กับเซียนซุ่ม เซียนซุ่มวันที่สี่ เซียนซุ่มวันที่สี่ ไปลุ้นกันเนาะพี่น้อง สองทุ่มครึ่ง กับลาวพัฒนา เป็นมือใหม่เฮากับไปใหม่เนาะค่ะ ไปใหม่ ลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มาสี่กับสามค่ะ สี่กับสาม สองตัวกับสี่หาง สี่ห้า สี่หก สามห้า สามหก เบิ้ลก็จะมีสี่สี่สามสามค่ะ สามตัวสามหาง สามสี่ห้า สี่สามหก สามสามสี่ค่ะ วันที่สี่มาไปใหม่เนาะค่ะ เป็นวันพุธ มือนี้ ไป ลุ้นกัน สองทุ่มครึ่งค่ะ กับเซียนซุ่มเนาะ สองหางสี่ห้าสามห้าค่ะ สามตัวนี่หางเดียวสามสี่ห้า วิ่งรูดนี่เด่นทั้งสี่ทั้งสาม ชอบกระจัด ขัดกระพานค่ะ เอฟซีเซียนซุ่ม ตามโตเนาะค่ะ แนวทางกับมีเขามีรูดเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณ เซียนซุ่มคือเก่าค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ คลิปนี้ของเจตาก็จะมีสี่เซียนดังเนาะค่ะ จะมีลุงส่ง ดาดาพารวยซองสุวรรณแล้วก็เซียนซุ่มค่ะ สี่เซียนดังในคลิปนี้ค่ะ ที่เจตาเอามา ว่างเนาะแนวทางใหม่ของวันที่สี่ค่ะ แนวทางใหม่ของวันที่สี่เนาะ ชอบก็จัดตามกันต่อค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะคลิปนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณทั้งสี่เซียนเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางมาแล้วก็ ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เขามารับชมรับฟังทางช่องมาให้กำลังแรงใจเนาะ มาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์มากดติดตามเนาะค่ะ ถ้าเห็นเบอร์โทรเนาะในคลิป เจตากะบอกไปแล้วเนาะค่ะแล้วก็ลงลงเบอร์ไปแล้วเนาะเจ็บเข่าเครื่องแล้วก็แอดไลน์ไปเนาะค่ะเจตาจะดึงเข้ากลุ่มเปิดกลุ่มใหม่ค่ะ เพิ่งเปิดเนาะค่ะใครจะเข้าไปใน กลุ่มของเจตาก็แอดไลน์ไปเนาะดึงเข้าฟรีค่ะ ดึงเข้าฟรีถ้าเห็นเบอร์โทรเนาะค่ะ เจ็บลงเครื่อง คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขและโชคดีค่ะโชคดีสองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ